อดีต เป็นสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือร้ายก็ตาม ที่เราได้ทำลงไปแล้ว ทั้งทางกาย วาจา ใจ เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้ สิ่งที่ล่วงไปก็เป็นอันต้องผ่านเลยไป เหมือนสายน้ำ ที่ไหลไปไม่มีวันย้อนกลับ หรือเหมือนชีวิต ที่ย่างก้าวไปสู่ความเสื่อมสลาย ในที่สุด ก็ไปสู่ความตาย แม้กระทั่งอนาคต ที่ยังมาไม่ถึง เราก็ไม่ควรไปมุ่งหวังมากเกินไป เพราะอนาคต เป็นของไม่แน่นอน การประกอบคุณงามความดี สั่งสมบุญอยู่เป็นนิจ จะเป็นเครื่องบ่งชี้ว่า เราจะมีอนาคตที่สดใส ชีวิตจะก้าวไปสู่ความเต็มเปี่ยม สมบูรณ์พร้อมยิ่งขึ้น ผู้รู้ทั้งหลาย จึงสอนให้เรามีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด ด้วยการน้อมนำใจที่ซัดส่ายไปมา กลับมาไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นต้นแหล่งแห่งความสุข และสำเร็จในชีวิต มีวาระพระบาลีที่มาใน สุภาษิตสูตรว่า ตเมวะ วาจังภาสายะ ยายตานัง นตาปเย ปเรจนะ วิหิงสายะ สาเววาจาสุภาษิตา บุคคลพึงกล่าวแต่วาจา ที่ไม่เป็นเหตุ ยังตนให้เดือดร้อน และไม่เป็นเหตุ เบียดเบียนผู้อื่น วาจานั้นแล เป็นสุภาษิต บุคคลพึงกล่าวแต่วาจาอันเป็นที่รัก ที่ชนทั้งหลายชื่นชมแล้ว ไม่ถือเอาคำที่ชั่วช้าทั้งหลาย พึงกล่าวแต่วาจา อันเป็นที่รักแก่ชนเหล่าอื่น โบราณว่า ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หมายถึงว่า คนเราจะได้ดี ประสบความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต หรือพบกับความหายนะ ก็เพราะอาศัยวาจาที่เปล่งออกมาจากปากนี่แหละ ความเดือดร้อนใจที่เกิดขึ้น ในชีวิตของเรา ส่วนหนึ่งก็มาจากคำพูด ที่ไม่สำรวมระวังของตัวเราเอง พระพุทธองค์จึงทรงยกย่องถ้อยคำ ที่ไพเราะ อ่อนหวาน ไม่ทำตนและคนอื่นให้เดือดร้อน ซึ่งท่านเรียกว่า วาจาสุภาษิต ถือเป็นมงคลอันสูงสุด เพราะจะนำแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคล มาสู่ตัวเรา คนที่พูดเป็นนั้น ต้องรู้ในสิ่งที่ไม่ควรพูด ให้ยิ่งกว่าสิ่งที่ควรพูด เพราะอย่างน้อย ถ้าเราไม่พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด ความเดือดร้อนหรือโทษต่างๆก็ไม่เกิดขึ้น มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงสาวัตถี ในหมู่บ้านนั้น มีครอบครัวของพ่อค้า ที่ชอบเอาเปรียบอยู่ครอบครัวหนึ่ง ไม่มีความศรัทธาเลื่อมใส ในบวรพระพุทธศาสนา ไม่เคยทำบุญให้ทาน ทุกคนในครอบครัว มักจะพูดโกหก หลอกลวงเป็นประจำทุกวัน เมื่อตื่นขึ้นมาก็เอาแต่ทำมาค้าขาย เอากำไรจากชาวบ้าน เกินควร ชอบโกงตราชั่งเป็นประจำ ไม่มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การกระทำของพ่อค้าท่านนี้เนี่ย เป็นที่รู้จักของคนทั้งหมู่บ้าน แต่ชาวบ้าน ไม่มีความสามารถ เอาสินค้าไปขายที่เมืองอื่น จึงจำใจ ต้องขายให้พ่อค้าคนนี้ ทางด้านลูกชายของพ่อค้า ก็เอาแต่เที่ยวเตร่ตามประสาวัยรุ่น ไม่ช่วยพ่อแม่ ทำมาค้าขาย เอาแต่ใจตัวเอง เที่ยวทะเลาะกับคนในบ้าน แม้พ่อแม่จะคอยห้ามปรามก็ไม่เชื่อ บางวัน ลูกชายพาเพื่อนๆมาดื่มเหล้า และเล่นการพนันที่บ้าน แม่เห็นว่าเพื่อนของลูกแต่ละคน ไม่มีการศึกษา และชอบเที่ยวเตร่เฮฮา จึงขับไล่ออกจากบ้าน ทำให้ลูกชายน่ะโมโหมาก หาว่าพ่อแม่ ไม่ให้เกียรติเพื่อนของตนเอง จึงทุบตีแม่ แล้วก็เอาเชือกเส้นใหญ่ ฟาดศีรษะของแม่ ฝ่ายหญิงสะใภ้ของพ่อค้า เป็นคนชอบลักเล็ก ขโมยน้อย มีนิสัยขี้ขโมย เมื่อโดนจับได้ ก็จะโกหกว่าไม่ได้ขโมย โยนความผิดไปให้คนอื่น มีอยู่วันหนึ่ง นางแอบไปลักกินอาหารอันประณีต ที่ชาวบ้านช่วยกันเตรียมไว้ เพื่อนำไปถวายพระสงฆ์ เมื่อถูกชาวบ้านซักไซ้ไล่เลียง นางก็ยังปฏิเสธ พร้อมกับสาบานว่า ถ้าดิฉันกินอาหารนั้นจริง เกิดกี่ภพกี่ชาติ ก็ขอดิฉัน พึงเฉือนเนื้อสันหลังของตนเองกินเถิด ฝ่ายภรรยาของพ่อค้า เวลามีเพื่อนบ้าน มาขอยืมอุปกรณ์บางอย่าง แม้อุปกรณ์ในบ้านจะมีพอให้ยืม แต่นางก็ไม่ยอมให้ใครยืมไปใช้ บังเอิญว่า เพื่อนบ้านคนหนึ่ง ขาดแคลนอุปกรณ์ชิ้นนั้นจริงๆ จึงอ้อนวอน ขอยืมจากบ้านของพ่อค้า ภรรยาของพ่อค้าก็ยังพูดโกหก พร้อมทั้งสาบานว่า ถ้าเรากล่าวถึงสิ่งของที่มีอยู่ ว่าไม่มีแล้วก็ เกิดกี่ภพกี่ชาติ ก็ขอให้เราน่ะ พึงเป็นผู้มีคูถ เป็นอาหารเถิด เพื่อนบ้านนึกว่านางพูดจริง จึงไม่มา รบกวนอีก สมัยต่อมาเมื่อคนทั้งสี่เสียชีวิตลง พวกเขาไปบังเกิดเป็นเปรตในดงไฟไหม้ ในคนสี่คนนั้น พ่อค้าโกงใช้มือทั้งสองข้าง กอบเอาแกลบที่มีไฟลุกโพลง เกลี่ยลงไปบนศีรษะของตนเอง เสวยทุกข์ทรมานมากทีเดียว ส่วนภรรยาของพ่อค้า เนื่องจากไม่เคยให้ทานเอาไว้เลย จึงหิวโหยมาก เที่ยวแสวงหาอาหาร ตามสถานที่ต่างๆในขณะที่กำลังจะน้อมเอา ข้าวที่มีกลิ่นหอม ไปกินเท่านั้นแหละ ข้าวหอมนั้นก็กลายเป็นคูถไปทันที เกลื่อนกล่นไปด้วยหมู่หนอน มีกลิ่นเหม็น น่ารังเกียจ นางก็ใช้มือทั้งสองข้าง กอบคูดนั้นกิน ด้วยความหิว แต่ก็ไม่หายหิว ฝ่ายลูกชายของพ่อค้า วันๆเอาแต่เที่ยวเตร และเพราะกรรมที่ทุบตีพ่อแม่ กรรมนั้นจึงส่งผล ให้ใช้ค้อนเหล็ก ตีศีรษะของตัวเอง จนเลือดไหลเยิ้มไปทั่วร่างกาย ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด ไปที่ไหน ค้อนเหล็กนั้นก็ตามติดไปด้วย ไม่สามารถ จะทิ้งมันไปได้ หญิงสะใภ้ของพ่อค้า ก็ใช้เล็บทั้งสิบนิ้ว ที่ทั้งใหญ่และยาว คมกริบ เหมือนกับใบมีดที่ลับดีแล้ว กรีดเนื้อแผ่นหลังของตนเอง กินเป็นอาหาร นางร้องโหยหวนอยู่ตลอดเวลา เสวยทุกข์ทรมาน ในดงไฟไหม้แห่งนั้น ไม่แพ้สามีของนาง มีอยู่วันหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะเถระ ได้ไปที่ดงไฟไหม้นั้น ก็ได้เห็นเปรตเหล่านั้น กำลังเสวยทุกข์ทรมาน เพราะกรรมที่ทำเอาไว้ จึงไต่ถามว่า ท่านทั้งสี่นี้น่ะ ท่านหนึ่ง กอบเอาแกลบร้อนที่มีไฟลุกโชน โปรยลงบนศีรษะของตนเองเนี่ย อีกท่านหนึ่ง ทุบศีรษะของตน ด้วยค้อนเหล็ก ส่วนท่านที่เป็นหญิง ก็เอาเล็บจิกหลังกินเนื้อและเลือดของตนเอง อีกท่านก็กินคูด อันเป็นของไม่สะอาด ในสมัยที่ท่านเป็นมนุษย์ พวกท่านได้ทำกรรมอะไรเอาไว้ ภริยาของพ่อค้าโกง เป็นตัวแทนของเปรต ก็ตอบพระเถระว่า เมื่อก่อนผู้นี้เนี่ย เป็นลูกชายของดิฉัน ได้ทุบตีดิฉันผู้เป็นมารดา ผู้นี้น่ะเป็นสามีของดิฉัน ได้คดโกงเอาข้าวเปลือก ปนแกลบ ขายให้คนอื่น ผู้นี้ก็เป็นลูกสะใภ้ของดิฉัน ได้ลักกินอาหารของคนอื่น เมื่อเขาจับได้ ก็ยังหลอกลวงด้วยมุสาวาทว่าไม่ได้กิน ส่วนตัวดิฉัน เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ ได้เป็นหญิงแม่เรือน เป็นคนมีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักของชาวบ้าน เมื่อสิ่งของมีอยู่ ครั้นเพื่อนบ้านมาขอยืม ก็เก็บซ่อนไว้เสีย ไม่ได้ให้อะไรแก่คนเหล่านั้นเลย ข้าพเจ้าได้โกหกพวกเขา พร้อมกับสาบานว่า ถ้าเราปกปิดของที่มีไว้จริงๆขอคูดจงเป็นอาหารของเรา เพราะฉะนั้น ข้าวสาลี อันมีกลิ่นหอม จึงกลายเป็นคูด เพราะวิบากแห่งกรรมมุสาวาท ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ดิฉันตระหนัก เมื่อตายแล้วมาเป็นเปรตนี่แหละ ว่ากรรมทั้งหลายที่บุคคลทำเอาไว้ ทั้งทางกายวาจาและใจ มีผลจริงๆกรรมนั้นไม่สาบสูญ แต่จะติดตามบุคคลนั้น ข้ามภพข้ามชาติ เพราะฉะนั้น ดิฉันจึงกินและดื่มแต่มูดคูดอันมีกลิ่นเหม็น ต้องเสวยกรรมอยู่อย่างนี้นะ จนกว่าจะหมดอายุไข ในอัตภาพของเปรต เพราะฉะนั้น บาปกรรมแม้เพียงเล็กน้อย จะได้ทำกันนะจ๊ะ เรื่องอะไรก็ตาม ที่พูดแล้ว ใจเราเศร้าหมองขุ่นมัว พึงเตือนตนเอง ให้ละเว้นถ้อยคำเหล่านั้น อย่าไปยินดีในบาปอกุศล จะทำธุรกิจการงานใด ก็ให้เป็นสัมมาชีวะ เป็นสุจริตชน อย่าเห็นแก่ได้ ยิ่งกว่าความสุจริต เพราะผลของบาป จะทำให้เราได้รับความเจ็บปวด ทุกข์ทรมานล่ำไป พร้อมกับให้สำรวมระวังกายวาจาใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ อย่าเห็นแก่ตัว จนทำให้ตนมัวหมอง ถึงขั้นกล้าโกหกมดเท็จ ทั้งทั้งที่รู้ คนที่โกหกทั้งทั้งที่รู้นี่นะจ๊ะ ธาตุเห็นนั้นไม่ตรง จะติดตัวข้ามชาติ เมื่อใจคดเสร็จแล้วจะนั่งธรรมะ ใจก็จะหาศูนย์กลางกายได้ยาก เพราะปากกับใจนั้นมันไม่ตรงกัน หรือแม้ว่ามีธรรมบ้าง ถึงรู้ญาณ ก็ไม่แม่นยำเพราะจิตไม่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้ยิน ได้ฟังเช่นนี้แล้ว ต้องตั้งใจที่จะฝึกฝน อบรมตนเอง ให้มีความคิด คำพูด และการกระทำที่เชื่อมโยง สอดคล้องกัน จะได้เป็นผู้ที่น่าเชื่อถือ ให้ทุกความคิด ทุกถ้อยคำ และการกระทำทุกอย่างของเรา เป็นไปเพื่อบุญล้วน เราก็จะได้ใช้กายหยาบนี้น่ะ สร้างบารมีให้เต็มที่ จนกว่าจะละสังขาร ตราบใดที่ยังไม่หมดกิเลส เราจะได้สร้างบารมี บนโลกมนุษย์ และได้ไปเสวยสุขในสวรรค์กันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์ มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์